ความพิเศษท่านผู้ชมที่อยากให้ไปชมไปดูกันบอกซะก่อนตรงนี้เลยนะฮะไม่ได้มาขายบัตรเพราะชมฟรีฟรีอย่างไรเดี๋ยวบอกกันแต่ตอนนี้ที่มาบอกว่าความยิ่งใหญ่ของตระกูลมิตรชัย มันอาจไม่ได้ทำอีกอาจได้ทำหนนี้หนเดียว
ถูกครับ แล้วก็เป็นงานที่เราใหญ่ที่สุดน่ะ เพราะว่าทำก็เพื่อถวายเป็น
อืม
เป็นพุทธบูชาด้วยค่ะ
พุทธบูชาด้วยนะฮะอาต๋อย
อืม
แล้วอย่างที่บอกว่ายังอยู่ในช่วงที่ประชาชนคนไทยทุกคนยังระระลึกนึกถึงพ่อ
อืม พูดดี ใช่
เราอยากให้เล่นแล้วคนที่ดูออกไปแล้วรักพ่อ
อืม
อยากที่จะรู้สึกว่าเมื่อยามพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ เราต้องทนุถนอมท่านรักท่านให้มาก แล้วอยากให้ทุกคนมาร่วมระลึกนึกถึงพ่อกันในงานวันนี้ด้วย
ผมขอไปเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ฟังแล้วมันอยากไปดูเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ
ต้องไปทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ท่านผู้ชมฟังความยิ่งใหญ่ผมจะพูดทีละเรื่องให้ฟังว่าทำไมท่านต้องไปดูลิเกธรรมประวัติอชาตศัตรู เอาก่อนเสื้อผ้าเสื้อผ้าครั้งนี้เป็นยังไง
โอ้โห
ก็อย่างที่เห็นเนี่ย
มหาศาล
อืม
<laughs> มหาศาลเป็นลิเกที่อิงอิงอิงเนื้อเรื่องที่เป็นภารตะมานะคะในสมัยพุทธกาลเราก็ต้องมีการลงลึกศึกษาเกี่ยวกับเสื้อผ้า
อืมอืม
ซึ่งแอนจะมีทีมอีกเป็นสิบสิบคน costume นี่อยู่น่าจะจริงๆ น่าจะตกเกือบร้อยคนเลยค่ะ
อืม
ที่จะดูเสื้อผ้า
นี่นี่รู้จริงๆนะผู้ชมชุดคือชุดที่อิงกับภารตะเพราะนั้นอิงกับอินเดียจริงๆก็คือทำให้เหมือนที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมต้องเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ปรับชุดให้เป็นสากลมากขึ้น
ปรับให้เป็นสากลมากขึ้นแล้วก็ยังยังคงความสวยงามของรูปแบบของลิเก
อ่า ลิเกยังอยู่
ยังอยู่ยังมีความวิลิศมาหราของเพชรเพชรพลอยอยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราต้องกดกดให้ลงผสมให้ลง
ใช่ โอ้
ผสมแล้วต้องทำเป็นแกงหม้อใหม่ที่ทานแล้วอร่อยเหลือเกิน ก็คือว่าเสื้อผ้าทุกอย่างที่เราใส่เราทำเราต้องการให้เป็นพลอย เป็นอัญมณีที่เป็นเพชรสีเหมือนในรูปแบบของสมัยพระองค์ท่านจริงๆ ก็เลยมีการไปศึกษาปรึกษากับดีไซเนอร์ที่อินเดีย ซึ่งแอนไป
บินไปไม่รู้กี่ทีนะครับบินไปกลับอีกนี่เรื่องจริงนะท่านผู้ชมใช่ไม่ใช่
ไปจริงค่ะ
อ่า
ไปจริงก็ไปนั่งคุยกับดีไซเนอร์ว่าจะแต่งอย่างไรให้ดูแล้วดูดูแพงดูดูเหมาะสมกับในยุคของพระองค์ท่านแล้วก็มีการผสมแบบนี้แบบนี้
อืมอืม อืม
ซึ่งการแต่งกายก็อาจจะต้องมาปรับให้เข้ากับความเป็นลิเก อย่างน้องจะต้องเล่นบู๊เล่นอะไร
อืม
เสื้อผ้าก็จะต้องเอื้ออำนวยในทุกๆอย่างต้องดูรายละเอียดทั้งหมด ซึ่ง costume ก็จะลงอย่างพระเจ้าพิมพิสารจะมี costume ประจำพระองค์สิบคน
โอ้โห
เฉพาะ องค์เดียวนะครับสิบคน
สิบคน พอเข้ามาคนนี้ต้องใส่เปลี่ยนผ้าตรงนี้
ใช่ครับ
คนนี้ต้องเปลี่ยนบ่าตรงนี้ต้องเปลี่ยนหมวกตรงนี้ต้องเปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนเครื่องประดับเปลี่ยนอะไร
นี่มันละครบรอดเวย์เลยนะฮะ
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงนะท่านผู้ชมต้องไปเห็นข้างหลังถ้าเห็นแล้วท่านจะงงนึกไม่ถึงเลยผมว่าเป็นลิเกครั้งแรกที่ทำยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ครับ
เสื้อผ้าเนี่ยนะที่ลงทุนไปเนี่ยเป็นล้านนะท่านผู้ชมและบางทีเบิกเงินกลองกลางไม่ได้ควักเองก่อนก็มีเบิกพี่ไม่ทันก็ควักเอง
จริงครับ
ควัก
ใช่ไม่ใช่
จริงครับเรื่องจริง
จริงอ่ะ
ควักควักควักเยอะเลยค่ะ <laughs>
ควักเยอะเลยคือ เล่านิดนึงแอนเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามไม่สมบูรณ์ไม่ยอมทำไม่เป็นนิสัยเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เป็นบ้าความสมบูรณ์หรือเรียกว่า perfectionism เป็นคนที่บ้าความสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นเรื่องชุดเสื้อผ้ามันต้องพูดเด่นมากๆเครื่องทองเครื่องเพชรอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น แล้วเขาบอกเลยด้วยซ้ำนะฮะว่าให้เตรียมแว่นตามาด้วยแว่นตาดำนะฮะให้เตรียมมาด้วยเตรียมมาเพราะอะไรครับ
เพราะว่าระวังว่าเพชรนี่นะฮะจะเข้าตาท่านแล้วแสงอาจจะทำให้ดวงตาของท่านนั้น
ระคายเคือง
ระคายเคืองได้
โอ้โห อันนี้อ้อร้อมากอันนี้อ้อร้อมากคือความที่เขาเขาคิดอย่างฮะ
เราเป็นห่วง
อา
เป็น
ค่ะ
จ๋าหนู
ห่วง
เพราะว่าตอนนี้
ขอโทษนะหนู
อืม
คอสตูมตาใกล้บอดแล้ว
ขอขอใช่
อืม
ขอโทษนะครับผมบอกว่าตายแล้ว costume เธอข้างล่างเนี่ยเธอเว้นเว้นเอาไว้บ้างก็ได้
เอออืม
อย่างเกือกที่เราใส่นะครับเขาก็ไปศึกษาเลยว่าควรจะเป็นลักษณะนี้แบบนี้แต่ละฉาก
เออเออ เออท่านโทษนะฮะเป็นพระเจ้าแผ่นดินรองพระบาทนะฮะไม่ใช่เกือกอ๋อโอเคโอเคฮะ
รองพระบาท คือพูดกับ costume ตอนนะ
อ๋อ อ๋อพูด costume อ๋อพูด costume เรียกเกือกโอเคโอเคเออเออ
บอกว่าเกือกของผมเนี่ยครับ ครับผม อะไรแบบนี้แต่เขาแบบพิถีพิถันและปราณีตมากเลยอ่ะ
บางทีปักเข้าไปยันข้างในเราก็บอกว่าข้างในไม่ต้องปักก็ได้
เออ
แต่ก็ยังยังยังต้องละเอียด
เขาเก็บรายละเอียด
เนี่ยดูสิเดี๋ยวเดี๋ยวเอิญกล้องเขากรุณาจับให้พอดีเห็นเลยนะฮะว่าจริงๆว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆท่านผู้ชมพ่อทำกลอนใหม่ให้
ครับค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
พ่อทำกลอนใหม่ให้พ่อก็อยากทำมีความรู้สึกเอองานนี้ใหญ่ก็เลยพ่อก็ทำกลอนใหม่ให้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังผสมกับเพลง
เพลงด้วยค่ะ
แล้วยังมี music
มิว
Musical
ใช่
musical อีก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เราไม่ได้เล่นกับวงมโหรีธรรมดาแล้วค่ะเราเล่นกับวงซิมโฟนี
บ้าไปแล้วนะเนี่ย อันนี้บ้าไปแล้วจริงๆเลยนะเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นออเคสตราเป็นซิมโฟนี
ใช่ค่ะใช่แล้วที่สำคัญเรามีเครื่องดนตรีมาจากอินเดียด้วย มีซีต้า
เออ
ที่แบบ
เออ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 
อะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะมีตรงนั้นด้วยแล้วก็มีมีมีทุกอย่างค่ะงานนี้มีทุกอย่างจริงๆ
แสงสีเสียงเวทีจัดเต็ม
โอ้ยพร้อม
โอ้โหจัดเต็ม
เต็มค่ะ
มากๆครับ
มากครับ
เต็มค่ะ
แป้งเธอตาย
ค่ะ
มันมันอึดมันมันเต็มขนาดนี้แป้งแล้วนี่เวทียักษ์มโหฬารขนาดนี้เป็นยังไงบ้างลูก
ใหญ่มาก
ผมยอมให้ลูกผมตายไม่ได้หรอกครับ
โอ้โห
เออ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างลูก
โอ้โฮ ต้องบอกว่าครั้งแรกเลยค่ะที่แบบว่าเจออะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วหนูก็มือใหม่ด้วยค่ะ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าเต็มที่มากค่ะ หนูตั้งใจมากเพื่อไม่ให้พ่อแล้วก็พี่แอนแล้วก็อามิตรผิด
เต็ม ตั้งใจมาก
เอ๊ะ
หวังค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
สองมาตรฐาน
เออยังไง
ทำไมเรียกพี่แอนแล้วเรียกอามิดล่ะ
เออเขาเรียกกันมาอย่างนั้นหรือเปล่า
ชอบแกล้งชอบแกล้ง
แกล้งกันสองคนชอบหยอกเย้ากัน
อ๋อเขาชอบแกล้งกัน
ค่ะ
ตลอดเวลา
ได
เป็นอะไรที่น่ารัก
้ ได้คุณครูรัก
ใช
อ่า
ทุก่คนเลยครับคือจ้ะ
อืม
ช่วย
ครับ
ครูช่วยใช่ไหม
ครูช่วย
แต่หนูก็น่ารักจริงอ่ะเออจริงแต่แต่แต่จริงๆนะลูกดูให้ตายไงก็ชัดอยู่แล้วว่าลูกอะนะมันหน้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สำเนา
มันสำเนาถูกต้องจริงๆมันเหมือนเหมือนเหมือนกันจริงๆหนูโชคดีหนูมีพ่อหน้าสวย
สำเนาถูกต้อง
เออ
เวลาใครถามก็บอกว่าสวยติดใครก็บอกสวยติดพ่อค่ะ
จริงๆ เออ เอ นะ นักแสดงทั้งหมดกี่คนครับ
นักแสดงทั้งหมดเกือบสองร้อยคน
เกือบสองร้อยกว่าชีวิต
เฉพาะทหารทหารนี่ก็ได้รับเกียรติจากจากกรมมา
อ่า
เป็นทหารที่ที่ที่แสดงถวายในโขนสมเด็จด้วยค่ะ
โอ้โห
ก็ได้มาเกือบร้อยคนค่ะ
ตายละ เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตายตายตายเล่นที่ไหนครับ
เล่นที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับอา
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ครับ
เพียงแค่สองรอบเท่านั้นเอง
วันไหนครับ
วันที่สามและวันที่สี่มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ
มิถุนายนค่ะ
ครับหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเล่นกี่โมงครับ
สิบเก้านาฬิกาหรือทุ่มหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับผมเวลาจะไปเอาบัตรเอากันยังไงครับ
ลง
เข้าไปที่เพจลงทะเบียน
ลง ลงทะเบียนห้าโมงเย็นหน้างานนะคะ แต่ว่าตอนนี้สามารถที่จะเข้าไปอัปเดตรายละเอียด แล้วก็จองบัตรได้ที่ Facebook ลิเกธรรมประวัติค่ะ
ลิเกธรรมประวัติ
โอ้โห โลกมันเปลี่ยนไปจริงๆนะท่านผู้ชม ลิเกมี Facebook สลึงหนึ่งเสียไหมผู้ชม
ไม่เสียค่ะ
ไม่เสียเลยครับ ฟรีหมด
ฟรีหมดเลยครับ
ทุกอย่างฟรีหมด
ทุกอย่างฟรีหมด
ครับ
คุณทำเพื่อหวังอะไรอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่แต่แค่ผม มีนักแสดงหลายๆคนครับ พอบอกว่าเราทำลิเกธรรมประวัติถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็น้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่หาที่สุดไม่ได้ หลายๆคนแบบอนุโมทนาสาธุแล้วก็พร้อมที่จะมาร่วมงานกันในครั้งนี้ครับ ทั้งนักแสดงทีมเครื่องดนตรีทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับอาทุกฝ่ายเลยครับ
ทุกฝ่าย
มากันด้วยใจแล้วทำกันเต็มร้อยเกินร้อยด้วยซ้ำผม
รวมถึง ค่ะ
ผมพูดจริงๆนะครับว่าที่น้องไปซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์มาเนี่ยถามว่าทำแล้วก็ชมฟรีด้วยเนี่ย แต่พวกเราเนี่ยทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาจริงๆ เราอยากทำให้งานนี้ออกมาสมบูรณ์แบบจริงๆครับ
ค่ะ ครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย บรรพบุรุษทุกรุ่นล้วนแต่เป็นลิเก แล้วแอนเนี่ยได้มีโอกาสไปพุทธคยา ก็เลยซาบซึ้งมากไปยืนตรงนั้นแล้วน้ำตาไหลใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็เลยบอกว่าหนูจะขอทำลิเก เพราะว่าอาชีพนี้ให้คุณกับเรามาตลอด ก็อยากจะขอทำลิเกตรงนี้เพื่อระลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบรมศาสดาหลักธรรมคำสอนที่ท่านทรงเมตตาต่อมนุษย์โลกเหลือเกิน ก็อยากจะทำตรงนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็ถวายพ่อหลวงด้วย
โอ้โห
ก็เลยบอกว่าขอทำเต็มที่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็ก้มลงกราบตรงพระศรีมหาโพธิ์หนูน้ำตาไหลแล้วหนูก็คิดว่าหนูจะต้องทำผลงานชิ้นนี้ให้เป็น masterpiece ของครอบครัวให้ได้ ตั้งใจอย่างมากที่จะทำงานตรงนี้ให้ได้รวมถึงคุณพ่อ ซึ่งแต่งเป็นภาษาบาลี ภาษาอะไรคุณพ่อก็ต้องค้น เอาสิ่งที่ตัวเองเคยเรียนทำเรียนอะไรมาในสมัยก่อนเอามาเขียน มีบทปลงสังขาร มีบทนู่นบทนี่ซึ่งต้องเอามาผสมเป็นราชนิเกริง ก็เลยคิดว่างานนี้ทุกคนที่ได้ไปดูคุ้มค่าแน่นอนเลยค่ะ
โอ้โหมิตรครับ เราจะเป็นลิเกไม่ได้ถ้าเล่นไม่ถึง
ใช่ครับ
อยู่ในใจเลยใช่ไหม
ใช่ครับ คำนี้คือจริงมากครับ
โอ้โห
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามาสวมบทบาทเป็นตัวละครที่อยู่ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเราต้องลงลึกและเจาะถึงที่สุดครับ เพราะว่าอย่างพระเจ้าชาติศัตรูท่านมีอยู่จริงครับอา
ครับ
ทีเนี้ยก่อนที่ผมจะเล่นเรื่องนี้ผมก็ต้องขอพรจากครูบาอาจารย์ ให้ท่านช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ตรงนี้ให้ เพื่อที่จะเป็นตัวละครนั้นไม่ใช่เป็นนักแสดงลิเกที่เล่นอยู่บนเวทีอย่างเดียว
เออ
ใช่ครับ
พวกคุณนี่สุดๆจริงๆเลย และอีกอันหนึ่งนะฮะที่มาจากตระกูลมิตรชัยเลยท่านผู้ชมฮะฟังคำนี้ดีๆเลยนะครับคำนี้เอบอกผมนะฮะ ถ้าไม่ทำถ้าไม่เล่นถ้าไม่อนุรักษ์จะมีลิเกเทียม
ถูกต้อง
ครับ
ลิเกต้องเป็นลิเกแท้ โอ้โห
เราต้องช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานเอาไว้ให้ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ให้คงอยู่คู่ ให้สมกับที่ลิเกมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ อนุรักษ์และเก็บเอาไว้
นึกถึง นึกถึงว่าพี่เอเคยเล่นถวายหน้าพระที่นั่งของสมเด็จพระนางเจ้า แล้วก็ท่านได้ตรัสสั่งกับพี่ว่า
อย่าทิ้งลิเกนะ
ไชยาอย่าทิ้งลิเกนะแอนอย่าทิ้งลิเกนะ
โอ้โห
เราเราก็จำคำนี้แว่วอยู่ในหูตลอด
อืม
ไม่ว่าจะไปอินเดียไปไหนชาติไหนก็แล้วแต่ก็พยายามที่จะนำตรงนี้ไปเกิดให้ได้ทำให้มันเกิดให้ได้
โอ้
ก็เลยคิดว่าทำแล้วเราจะต่อยอดออกไป เราจะโชว์กันอวกาศเลยเนาะพี่เนาะ
โอ้โหแป้งแป้ง
ถูก
ค่ะ
แป้งเธอตายแน่นอน
ไม่ตาย
เธอตายแน่นอน
ผมบอกแล้วไงว่าลูกผมไม่ตาย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะดูกันว่าตายไม่ตายแต่ว่าบอกได้เลยว่า วันนี้ผมได้คุยกับคนที่รักลิเกแค่ไหนผมไม่ต้องนั่งสรุป ผมได้คุยกับคนที่มีความ ตั้งใจแค่ไหน ผมคงไม่ต้องพูด ผมได้คุยกับ ตระกูล ที่พร้อมจะสืบสาน ผมได้คุยกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผมเคยเห็นเป็นเด็กผู้หญิงเท่านั้นนะครับเท่านั้นปัจจุบันนี้ผมพูดได้ว่านี่คือ Executive Producer
โอ้โห
โอ้โห
นี่คือคนระดับที่ผมคุยด้วยแล้วผมต้องนั่งฟังแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้โห
อืม
หนูต่างไปเยอะมากหนูพูดจาหนูทำกันหนูสร้างความรู้สึกให้เราจริงๆผมถึงบอกได้เลยว่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเข้าไปตาม Facebook ตามที่ขึ้นอยู่ขนาดนี้ไม่งั้นท่านจะไม่มีบัตรอย่าไปตีกันหน้างานนะฮะ งานมันมีแค่สองวันเท่านั้น
สองวันครับ
ต้องรีบโทรมา
คือวันที่
ที่สามและที่สี่มิถุนายน
จองสามสี่มิถุนายนค่ะ
เวลาสิบเก้านาฬิกาเป็นเวลาแสดงนะฮะแต่อย่าไปยืนตีกันหน้างานว่าฉันไม่ได้บัตรกรุณาเข้าไปเถอะครับ
จ้ะ แต่งกายสุภาพด้วยนะอานะ
ต้องแต่งกายสุภาพด้วยนะฮะและที่สำคัญที่สุดเชื่อผมไปจองบัตรกันซะก่อนมีคิวซะก่อนไม่งั้นพอไปถึงหน้างานฉันจะเข้าเข้าไม่ได้นะฮะมัน
จ้ะ
ใช่ค่ะ
เต็มซะก่อนจะยุ่งมากเลยถูกไหม
ถูกครับ
ค่ะ
จะยุ่งมากเลยความยิ่งใหญ่ครั้งนี้ฝากไว้ในแผ่นดินจากตระกูลมิตรชัยลิเกธรรมประวัติอชาตศัตรูครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆ
ขอบพระคุณมากอาขอบพระคุณอย่างสูงครับ
และภาพภาพนี้เป็นภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับครอบครัวมิตรชัย ผู้จัดสรรสร้างงานยิ่งใหญ่ลิเกธรรมประวัติอชาตศัตรู เราจะจากลาวันนี้กันไปด้วยบทลิเก บทกลอนของเขา ซึ่งเป็นบทกลอนซึ่งแต่งขึ้นมาสดๆร้อนๆก่อนหน้าจะออกรายการเนี่ยนิดเดียวเอง
ค่ะ
แต่อยากให้เขาทั้งสี่คนได้ร้อง และผมพูดไว้ไม่รู้กี่ทีแล้วว่า แป้งเธอตายแน่ วันนี้เราก็จะได้มาดูกันว่าเสียงแป้งเป็นยังไง แล้วในวันจริงจะตายหรือไม่ตายจะเป็นหรือจะตาย แต่มาดูกันผมฝากอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าใครจะไปจะชมอ่ะให้ขอบัตรซะก่อน ไม่อย่างนั้นท่านไม่มีบัตรแน่นอน มันเป็นความยิ่งใหญ่สุดๆ เราจะจากกันไปด้วยบทกลลิเกของเขาเชิญเลยครับ
ลิเกธรรมประวัติ ยึดแนวพระศาสดา วันที่สามสี่มิถุนายนเราพัฒนาถึงขั้น ระดับเหาะเหินเดินฟ้า ระดับพระสุธาหวั่นไหว แม่ธรณีสูบกายเห็นภาพแล้วให้ไหววัน
เมืองมคธ พุทธกาลเขาอยู่กัน อย่างไร เครื่องแต่งองค์ทรงกายลงทุนใหญ่ มหาศาล ลิเกอชาติศัตรู เชิญท่านมาดูเถิดหนอ น้อมทำความดีเพื่อพ่อ พ่อหลวงที่รอบนสวรรค์
ร้อยกว่าศิลปิน ที่มีทั้งศิลป์และศาสตร์กระแสคำพระดำรัส ทำดีเพื่อชาติเพื่อบ้าน
เราคนเต้นกินรำกิน ทดแทนแผ่นดิน ได้บ้าง ตามรอยพ่อ ขอตามทาง เราจะสร้างสุขสันต์มาดูลิเก แล้วไม่เครียด กล้าขอเอาเกียรติ
กล้าขอ เอาเกียรติเป็นประกัน
เป็นประกัน
สุดยอดจริงๆครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับเฮ้ยแป้งเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เป็นบราวนี่เป็น hot บราวนี่
คุณเอาของขึ้นรามาขายพวกผมเหรอ
เขาโรยไอซิ่ง
<laughs>
Today Show. ดูรายการเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe Today Show ด้วยนะครับ